อันนี้เขาสงสัยเพราะว่ายังไม่ได้ถาม
อือฮึ
คือที่เธอไปวิดีโอคอลมากับใครยังไงเป็นยังไงบ้างที่เธอถามในกลุ่มว่าใส่ชุดนี้ดีไหม
อืมเสร็จแล้วแค่ก็ฟังเกาหลีออกบ้างใช่ไหมก็แต่ก็พูดได้ที่สุก็บอกเออพูดเกาหลีเก่งนะแล้วก็ พอนี่ก็บอกว่าจะ collaboration นะถ้าเกิดว่ามีโอกาสเขาก็บอกว่าดีดีเอา ก็คือเป็นการตกลงแล้วถ้าเกิดว่าฉันดังฉันก็จะ ให้บริษัทติดต่อไปนะว่าเอ้ยร้องเพลงด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้ แต่เขา
ว้าย
เขาพูดกับชิลมากเหมือนแบบเป็นรุ่นพี่แล้วแบบน้องมาสัมภาษณ์งานแล้วก็เออ เนี่ยชิลก็สคริปต์ยาวมากทุกคนแล้วมันเหลือ เอาอะไรดีอะ เอาอันแรกแล้วกันก็บอก안녕하세요 태국에서 온 제니스이라고 해요. 오늘의 my first time call sign แล้วก็그리고 저는 한국말 조금 할 줄 알았는데 알았어요? อืม ก็ประมาณว่าสวัสดี
อาราชา
มาจาก เป็นคนไทยค่ะแล้วก็แบบ call sign ครั้งแรกจริงๆอ่ะพี่หวานอะเขียนสคริปต์มายาวกว่านี้แต่กลัวไม่ทันก็เลยเอาภาษาอังกฤษไปผสม
อืม
ตัดคำเอาให้สั้น แล้วก็บอกว่าเข้าใจภาษาเกาหลีแค่นิดเดียว ก็บอกว่าเขาอะเข้าใจไหมอะไรอย่างนี้เขาบอกเข้าใจพูดเก่งนะอะไรอย่างนี้ แต่ว่าสคริปต์
น่ารักอะ
ก็ 지금 저는 오 년 동안 비엔케이포티에이트로 일을 했어요. 내년 말에 เอ้ยไม่ใช่ 비엔케이포티에이트는 에이케이비포티에이트의 자매 걸그룹이에요. 내년 말에 제 계약을 끝날 이지만 저는 가수가 계속 될 거예요. อืม ก็ประมาณว่านั่นแหละที่พูดถึง บี เอ็น เค เค บี ว่าไป แล้วก็อันนี้ที่ที่บอกว่าเขาก็ 만약에 제가 유명하다면 제 콜라보레이션으로 초대할 거예요. อืม ก็นั่นแหละบอกว่าถ้าเขาถ้ามีโอกาสก็จะ collaboration เนอะแล้วก็บอกว่าโอปากา정말 힘들고 노력하고 있다는 것을 다 알아요 ก็บอกว่ารู้นะว่าเหนื่อยมากๆอะไรอย่างนี้